เราจะมามาดูที่กรณี a น้อยกว่าศูนย์ อ่ะโอเค บางคนอาจจะเรียนเยอะแล้วเริ่มมึนแล้วอุ๊ยอันนี้มันอะไรอ่ะพี่ก็จะแยกให้นะว่าที่ตอนแรกเราบอกว่า a ของเราไม่เป็นศูนย์แน่ๆเราก็เลยจะแบ่งเป็นกรณีใหญ่คือ a เป็นบวกหรือ a มากกว่าศูนย์กับ a เป็นลบหรือ a น้อยกว่าศูนย์ เสร็จแล้วในแต่ละกรณี กรณีที่ a มากกว่าศูนย์เนี่ยพี่จะดูเป็น a เท่ากับหนึ่งและ a ไม่เท่ากับ หนึ่งส่วนกรณีที่ a น้อยกว่าศูนย์เนี่ยพี่ก็จะดู a เป็นลบหนึ่งกับ a ไม่เป็นลบหนึ่ง แล้วตอนนี้เรากำลังดูกรณีใหญ่อันนี้คือ a น้อยกว่าศูนย์ อ่ะเสร็จแล้วพี่ก็เลยจะแบ่งเป็นกรณีที่ a เท่ากับลบหนึ่งและ a ไม่เท่ากับลบหนึ่งก็คือตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนสีเขียวอันนี้ เพราะว่าขั้นตอนสีฟ้าอันนี้เราเรียนจบไปแล้วเมื่อกี้ อ่ะงั้นพี่ก็มาดู กรณีที่หนึ่งพี่จะให้เป็นกรณีที่ a เท่ากับลบหนึ่ง ส่วนกรณีที่สองจะเป็นกรณีที่ a ไม่เท่ากับลบหนึ่งอ่ะกรณีแรก เมื่อ a เท่ากับลบหนึ่ง จากสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองเราแทน a เป็นลบหนึ่งเข้าไป เราก็จะได้เป็น y เท่ากับลบ x กำลังสอง แล้วเราจะเขียนกราฟของสมการ y เท่ากับลบ x กำลังสอง โดยเราจะใช้การกำหนดค่า x ที่เป็นจำนวนเต็มแล้วแทนหาค่า y จากสมการ แล้วเราอ่ะจะได้ค่าออกมาดังตารางนี้ พี่ให้ x เป็นลบสามลบสองลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองและสาม แล้วพี่ก็แทนใน y เท่ากับลบ x กำลังสองพี่ก็ได้ค่า y มา แล้วพอได้ค่า y มาอย่างนี้เสร็จ เราก็จะเห็นว่าอ้าวอันนี้มันจับได้เป็นคู่เหมือนเดิมเลย เพราะอะไร เพราะว่าตอนยกกำลังสองเนี่ย ไม่ว่าลบสามกำลังสองกับสามกำลังสองพอยกกำลังสองเครื่องหมายลบที่ลบสามมันก็จะหายไปก็จะเหลือเป็นเก้า แต่ว่ากราฟที่เราทำเนี่ยมันมีลบอยู่ข้างหน้าเราก็เลยเติมลบเข้าไป เราก็จะได้ว่ามันเป็นลบเก้าเท่ากันทั้งสองค่า ตรงนี้ก็จะเป็นลบสี่ลบหนึ่งและศูนย์มันจะจับได้เป็นคู่เพราะการยกกำลังสองเนี่ยทำให้ค่ามันออกมาเท่ากัน เสร็จแล้วพอเราได้คู่อันดับมาเจ็ดคู่อันดับอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราจะนำเจ็ดคู่อันดับอันนี้เนี่ยแหละก็คือมีคู่อันดับลบสามลบเก้า ลบสองลบสี่ ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ศู ศูนย์ หนึ่งลบหนึ่ง สองลบสี่และสามลบเก้า นำไปเขียนกราฟ ตอนแรกเราจะพอตจุดออกมาเจ็ดจุดแค่จุดสีดำก่อน แล้วพอเราเห็นเจ็ดจุดเนี่ยเราก็กลับมาดูอันนี้มันพาราโบลานี่เราก็เลยวาดแนวโน้มขึ้นมาเป็นเส้นสีแดง แล้วเราก็เลยได้เป็นกราฟของ y เท่ากับลบ x กำลังสองดังรูป ซึ่งเราจะเห็นว่าพาราโบลาอันนี้เนี่ยมันเป็นพาราโบลาคว่ำ โอเค แล้วเราก็จะไปดูกัน จากกราฟ y เท่ากับลบ x กำลังสองเนี่ย เขาอยากให้เราตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อแรกกราฟของสมการ y เท่ากับลบ x กำลังสองเนี่ยมีลักษณะเป็นพาราโบลาหงายหรือพาราโบลาคว่ำเราก็เห็นชัดเจนเลยว่ามันเป็นพาราโบลาคว่ำเราก็ตอบแล้วข้อหนึ่งตอบพาราโบลาคว่ำ ถัดมาข้อสองถ้าให้ x เป็นสี่แล้วค่า y เป็นเท่าไหร่ เราก็ดูสมการของเราคือ y เท่ากับลบ x กำลังสองพี่ก็จะแทน x มีค่าเป็นสี่เข้าไป เราก็จะได้ว่า y เท่ากับลบของสี่กำลังสอง ก็คือลบของสิบหก เราก็เลยตอบ y เท่ากับลบสิบหก ถัดมา ข้อสามถ้าให้ x เป็นลบสี่แล้ว y มีค่าเท่าไหร่ y ของเราคือลบ x กำลังสองพี่ก็แทน x เป็นลบสี่เข้าไปได้เป็นลบของลบสี่กำลังสอง ลบสี่กำลังสองอันนี้เนี่ย มันก็คือลบสี่คูณลบสี่ลบลบจะกลายเป็นบวก สี่คูณสี่เป็นสิบหกลบสี่คูณลบสี่ก็เลยกลายเป็นสิบหกแล้วอย่าลืมเครื่องหมายข้างหน้าข้อนี้ก็เลยได้ว่า y เป็นลบสิบหกเป็นคำตอบ แต่น้องคนไหนอาจจะมองว่าเอ้ยพี่เรารู้นี่ว่ากราฟเนี่ยมันสมมาตรกันหนูรู้แล้วว่า x เป็นสี่เนี่ย y เป็นลบสิบหกดังนั้นถ้า x เป็นลบสี่มันก็ต้องจับคู่ได้ y เป็นลบสิบหกเท่ากัน โอเคนะถ้าใครมองเร็วก็จะได้ไม่ต้องคิดเลข อ่ะต่อมา ข้อสี่ถ้า x เป็นถ้าให้ y เป็นลบสิบหกเนี่ยค่า x จะเป็นเท่าไหร่ เราก็รู้แล้วนี่ ว่า y เท่ากับลบ x กำลังสองเราก็แทนเข้าไป ลบสิบหกเท่ากับลบ x กำลังสอง ลบสองข้างเหมือนกันก็ หารออกจะเหลือเป็นสิบหกเท่ากับ x กำลังสอง x กำลังสองเท่ากับสิบหกหมายความว่า x จะเป็นรากที่สองของสิบหก ซึ่งรากที่สองของสิบหกเนี่ยมันจะมีอยู่สองค่าคือสี่กับลบสี่ดังนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบแล้วว่าค่า x จะเป็นสี่กับลบสี่ น้องคนไหนที่ลืมลบสี่เนี่ยใส่เครื่องหมายดอกจันไว้เลยนะเราต้องระวังว่ารากที่สองมันจะมีสองค่า อ่ะถัดมาข้อที่ห้า กราฟของสมการ y เท่ากับลบ x กำลังสองเนี่ยเป็นรูปสมมาตรหรือไม่ถ้าเป็นเส้นตรงใดเป็นแกนสมมาตร อ่าเราก็กลับมาดูที่กราฟ เราเห็นชัดเจนเลยว่ามันสมมาตรกันซึ่งแกนสมมาตรของมันคือแกน y เนี่ยแกน y เส้นสีฟ้าเนี่ยเป็นแกนสมมาตร ข้อนี้เราก็เลยตอบได้เลยว่าเป็นรูปสมมาตร เส้นตรง x เท่ากับศูนย์หรือแกน y เนี่ยแหละเป็นแกนสมมาตร โอเคนะข้อนี้ต้องตอบสองคำถามคำถามแรกตอบว่าเป็นสมมาตรคำถามที่สองตอบว่า x เส้นตรง x เท่ากับศูนย์หรือแกน y เนี่ยแหละเป็นแกนสมมาตรของ y เท่ากับลบ x กำลังสอง ถัดมาข้อที่หก ถ้า x มากกว่าศูนย์และมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่า y จะเปลี่ยนแปลงยังไง เราก็มาดู x มากกว่าศูนย์คือฝั่งขวา ถ้า x เพิ่มไปเรื่อยๆคือ x จะไปต้องไปฝั่งขวา เราก็จะเห็นว่ากราฟ y เนี่ยมันจะค่อยๆดิ่งลงไปเรื่อยๆการที่กราฟ y ค่อยๆดิ่งลงไปเรื่อยๆเนี่ยคือค่า y มันจะน้อยลง เราก็เลยได้แล้วว่าถ้า x มากกว่าศูนย์และมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่า y จะน้อยลงเรื่อยๆ อ่ะต่อมาเรามาดูข้อเจ็ด ถ้า x เป็นศูนย์แล้วค่า y เป็นเท่าไหร่ เราก็ดู y เท่ากับลบ x กำลังสองพอเราแทนศูนย์เข้าไปเราก็ได้เป็นลบศูนย์กำลังสองก็คือลบศูนย์ลบศูนย์ก็มีค่าเป็นศูนย์เราก็เลยตอบว่า y เท่ากับศูนย์ หรือบางคนอาจจะมองที่กราฟเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนี่ว่าตำแหน่งที่ x เป็นศูนย์คือจุดตรงนี้มันจะมีค่า y เป็นศูนย์เช่นเดียวกันก็ตอบว่า y เป็นศูนย์ได้เลย ต่อมาข้อที่แปด ถ้า x น้อยกว่าศูนย์และมีค่าลดลงเรื่อยๆแล้วค่า y จะเปลี่ยนแปลงยังไง x น้อยกว่าศูนย์ก็คือซีกฝั่งซ้าย แล้วเขาบอกว่า x น้อยลงเรื่อยๆก็คือ x ต้องไปฝั่งซ้ายคือ x จะน้อยลง เราจะเห็นว่าถ้า x น้อยลงเรื่อยๆเนี่ยคือกราฟมันค่อยๆวิ่งไปฝั่งซ้ายเนี่ยค่า y มันจะดิ่งลงพื้นก็คือค่า y มันจะน้อยลง เราก็เลยได้แล้วว่าข้อแปดเนี่ยถ้า x น้อยกว่าศูนย์และมีค่าลดลงเรื่อยๆค่า y จะเปลี่ยนแปลงแบบน้อยลงเรื่อยๆ ต่อมาข้อที่เก้าค่าสูงสุดของ y เป็นเท่าใดและได้มาจากค่า x เท่าใด เราก็มาดูที่กราฟนี้ เราอยากได้ y สูงสุดก็คือ y ต้องอยู่เหนือเหนือเพราะว่า y ถ้ายิ่งมากยิ่งสูงก็จะมีค่ามากเราก็จะเห็นว่าจุดบนกราฟที่ทำให้ค่า y มากสุดคือจุดสีแดงอันนี้คือจุดศูนย์ ศูนย์ เราก็เลยได้แล้วว่าค่า y ที่มากสุดเป็นศูนย์ซึ่งได้มาจากค่า x ที่เป็นศูนย์ ข้อสิบ ค่าต่ำสุดของ y มีหรือไม่เพราะเหตุใดเราก็ดูกราฟนี้ เราจะเห็นว่าเนี่ยเห็นลูกศรไหมคือกราฟ y เนี่ยมันกราฟเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปได้เรื่อยๆ แล้วยิ่งมันวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะวิ่งลงมาลงมาลงมาค่า y ของมันจะลดลงไปเรื่อยๆดังนั้นเราไม่สามารถหาค่าต่ำสุดของ y ได้เพราะว่าค่า y มันสามารถลดลงเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ก็จากกิจกรรมนี้นะ งั้นเดี๋ยวพี่จะสรุปว่ากราฟ y เท่ากับลบ x กำลังสองเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ก็คืออันนี้ เราจะดูพาราโบลา y เท่ากับ a กำลังสองบวก bx บวก c แล้วเราจะพิจารณากรณีที่ a ไม่เป็นศูนย์ b เป็นศูนย์ c เป็นศูนย์ ก็เลยได้ออกมาเป็น y เท่ากับ a กำลังสอง เสร็จแล้วเราจะดูกรณีที่ a น้อยกว่าศูนย์ และ a เท่ากับลบหนึ่งก็เลยได้เป็นสมการ y เท่ากับลบ x กำลังสอง โอเคนะ เราได้มาว่า y เท่ากับลบ x กำลังสองแล้วเราก็นำไปวาดกราฟ จากสมการ y เท่ากับลบ x กำลังสองเนี่ยเราจะได้กราฟพาราโบลาเป็น รูปอย่างนี้ ซึ่งพาราโบลานี้เนี่ยมันเป็นพาราโบลา คว่ำ โดยพาราโบลาคว่ำนี้จะเป็นรูปสมมาตร โดยแกนสมมาตรของมันคือแกน y อ่าหรือบางคนอาจจะเขียนเป็นสมการ x เท่ากับศูนย์เป็นแกนสมมาตรก็ได้ อันนี้หาที่ว่างจุดไว้ข้างๆนะอันนี้เป็นสรุป แล้วก็ในกราฟ y เท่ากับลบ x กำลังสองเนี่ยมันจะมีค่า จุดสูงสุดของกราฟคือจุดศูนย์ ศูนย์ อ่าเราก็เลยได้ว่าจุดศูนย์ ศูนย์เป็นจุดสูงสุดของกราฟ ซึ่งที่จุดเนี้ยมันทำให้ ค่าสูงสุดของ y เป็นสูง เป็นศูนย์นะ แล้วก็กราฟนี้เนี่ยเราไม่สามารถหาค่าต่ำสุดได้เพราะว่าค่า y มันสามารถลดลงไปเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุด โอเคเราก็จะได้ข้อสรุปของกราฟ y เท่ากับลบ x กำลังสองมาแล้ว อ่าถัดมา เมื่อกี้เราดูกรณีที่หนึ่งคือกรณีที่ a มีค่าเป็นลบหนึ่ง งั้นต่อมาพี่จะมาดูกรณีที่สองคือ a มีค่าไม่เท่ากับลบหนึ่ง เราก็จะมาพิจารณาสมการที่ a ไม่เป็นลบหนึ่งกัน พี่จะให้ a เป็นลบสองกับ a เป็นลบหนึ่งส่วนสอง ถ้า a เป็นลบสองสมการจะกลายเป็น y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ถ้า a เป็นลบหนึ่งส่วนสองสมการจะเป็น y เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง x กำลังสอง แล้วพี่จะวัดวาดกราฟของสองสมการนี้ โดยพี่จะกำหนดค่า x เป็นจำนวนเต็มที่มีค่าเป็นลบสาม ลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง และสาม เสร็จแล้วพอพี่กำหนดค่า x พี่จะไปหาค่า y โดยการใช้ x แทนค่าเข้าไปในสมการแต่ละสมการ และพี่ก็บันทึกค่า y ลงไปในตารางทุกตัว พอบันทึกเสร็จ เราก็จะได้ตารางมาซึ่งมีคู่อันดับ x y ของทั้งสองกราฟ พี่จะนำคู่อันดับที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ย ไปวาดกราฟ y เท่ากับลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง y เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง x กำลังสอง และพี่จะวาด y เท่ากับลบ x กำลังสองด้วย เพื่อที่ว่าเราจะได้เปรียบเทียบสามกราฟนี้พร้อมกัน โอเคนะ เดี๋ยวเราจะวาดสามกราฟนี้ โดยใช้ระนาบเดียวกัน เราก็จะได้ว่ากราฟของสมการ y เท่ากับลบ x กำลังสอง y เท่ากับลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง และ y เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองเนี่ย มันจะเป็นดังรูปนี้โอเคนะ เราใช้ระนาบเดียวกันเพื่อจะได้เปรียบเทียบได้เนี่ย พี่จะเห็นว่ากราฟสีแดงตัวนี้เนี่ย มันคือกราฟของ y เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง x กำลังสอง กราฟสีเขียวเนี่ยคือกราฟของ y เท่ากับลบ x กำลังสอง และกราฟสีม่วงเนี่ยมันคือกราฟของ y เท่ากับลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง อ่า พอเราได้กราฟสามอันนี้มาแล้ว เขาจะให้เรามาตอบคำถาม อ่ะแต่ก่อนตอบคำถาม เราก็ดูก่อนว่าทั้งสามกราฟนี้มันคือกราฟพาราโบลาคว่ำหมดเลย อ่า จากกราฟ y เท่ากับ a กำลังสอง เมื่อ a มีค่าน้อยกว่าศูนย์เนี่ย ข้อแรก กราฟทั้งสามมีเส้นตรงใดเป็นแกนสมมาตร เราก็เห็นเลยว่ากราฟสามอันนี้เนี่ยมันสมมาตรหมดเลย ซึ่งแกนสมมาตรของมันคือแกน y อ่ะ ข้อแรกเราก็ตอบว่า เส้นตรง x เท่ากับศูนย์หรือแกน y เป็นแกนสมมาตร ถัดมาข้อสอง จุดสูงสุดของทั้งสามกราฟคือจุดใด และค่าสูงสุดของ y เป็นเท่าไหร่ เราก็เห็นเลย เห็นชัดมากว่าจุดสูงสุดของกราฟคือจุด ศูนย์ ศูนย์ ซึ่งจุดนี้เนี่ยมันทำให้ค่า y ที่มากสุดมีค่าเป็น ศูนย์ อ่ะ ข้อสองเราก็เลยตอบว่าจุดสูงสุดของทั้งสามกราฟคือจุด ศูนย์ ศูนย์ และค่าสูงสุดของ y คือ y เท่ากับ ศูนย์ อ่ะ แล้วเขาก็มีคำถามข้อที่สาม นักเรียนคิดว่ากราฟทั้งสามเนี่ยมันบานน้อยหรือบานมากขึ้นอยู่กับค่าใด อย่างไร เราก็จะเห็นว่าทั้งสามกราฟเนี่ยมันคือกราฟ y เท่ากับ ax กำลังสอง เมื่อ a มีค่าน้อยกว่าศูนย์ ฝั่งซ้าย y เหมือนกันหมด ฝั่งขวา x กำลังสองเหมือนกันหมด มันต่างกันแค่สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสอง ก็คือค่า a นี่แหละที่ต่างกัน กราฟอันแรกค่า a เป็นลบหนึ่งส่วนสอง กราฟสีเขียวค่า a เป็นลบหนึ่ง และกราฟสีม่วงค่า a เป็นลบสอง ดังนั้นเราก็จะได้ว่ากราฟทั้งสามอันเนี้ยที่มันบานน้อยหรือมากไม่เท่ากันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับค่า a แล้วเราก็ดูว่ามันขึ้นยังไง a เป็นลบหนึ่งส่วนสอง a เป็นลบหนึ่ง a เป็นลบสองเนี่ย ค่าที่น้อยที่สุดคือ a เป็นลบสอง ส่วนค่าที่มากที่สุดคือ a เป็นลบหนึ่งส่วนสอง แล้วพี่ก็จะดู เวลาเราดูว่าบานน้อยบานมาก ให้เราลากเส้นที่มีค่า x ค่า y เท่ากันก่อน อ่ะ ก็คือลากมาแนวนี้ แล้วเราก็ดูกราฟสีม่วงเนี่ย ระยะระหว่างเส้นตรงกลางถึงสีม่วงแค่เท่านี้ ส่วนกราฟสีแดงเนี่ย โอ้โห ระยะมันห่างเยอะมาก แปลว่ากราฟสีแดงอันนี้อ่ะ มัน บานมาก ส่วนกราฟสีม่วงอันเนี้ย มันออกมานิดเดียวเองอ่ะ ก็คือมันบานน้อย พี่ก็ได้แล้วว่าถ้า a มีค่าน้อยมันจะบานน้อย และถ้า a มีค่ามากเนี่ย มันจะบานมาก อ่ะ เราก็เลยได้ว่าที่มันขึ้นอยู่ค่าค่า a เนี่ย จะมี a มากกับ a น้อย ถ้า a มากจะบานมาก a น้อยจะบานน้อย เสร็จแล้วเราก็เลยได้ข้อสรุปมาแล้วว่า จากกราฟของสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองเมื่อ a น้อยกว่าศูนย์เนี่ย มันจะเป็นกราฟพาราโบลาคว่ำซึ่งมีแกน y เป็นแกนสมมาตร จุดศูนย์ศูนย์เนี่ยมันจะเป็นจุดสูงสุดของกราฟ ซึ่งค่าโทษทีอันนี้มันจะเป็นจุดสูงสุดของกราฟ ซึ่งค่าสูงสุดของ y มันจะเป็นศูนย์และมันจะไม่มีจุดต่ำสุด ส่วนกราฟเนี่ยมันจะบานน้อยหรือบานมากขึ้นอยู่กับค่า a ถ้า a มีค่ามาก กราฟจะบานมาก ถ้า a มีค่าน้อยกราฟจะบานน้อย
อืม อร่อย